คุณโจเป็นคนที่ทำงานร่วมด้วยง่ายมากเลย คือเป็นคนที่แบบ ค่อนข้าง easy ง่ายๆ แล้วก็ พูดตรงไปตรงมานะครับ เป็นลักษณะที่แบบคล้ายๆบุคลิกและวิธีการถ่ายภาพของเขา คือเขาจะ เวลาพูดเขาจะสะท้อนแง่คิดอะไรบางอย่าง แล้วก็สะท้อนมุมมองอะไรบางอย่าง คล้ายๆภาพถ่ายของเขาเลยนะฮะ คือถ้าไปไปดูภาพถ่ายของคุณโจเนี่ยจะเป็นภาพถ่ายที่มีมีความแบบเด็ดขาดมาก
สุภาพ nice แล้วก็ เห็นผลงานแกก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดละเมียดละไม สร้างสรรค์พอเราได้ยินไอเดียคร่าวๆจาก จากพี่แก้วคือเรารู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆโลกนี้มันสร้างสรรค์แบบน่าทึ่งอะตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าจะเชื่อมโยงยังไงอะระหว่าง creator กับสถาปนิกพอได้ได้ฟังเรื่องราวไอเดียยอมรับแล้วว่าเออมันสร้างสรรค์จริงๆ
การทิ้ง space ให้กันและกันเนี่ยฮะก็คือว่า คือเราก็มี space ของเรา คุณโจก็มี space ของเขานะครับ แล้วก็ทีมงานอื่นๆ ก็จะมี space ของคนคนนั้นนะครับ ก็เลยมองไอ้ space ตัวนี้มันเป็นแรงผลักดันให้ให้เกิดงานที่แบบสมบูรณ์ขึ้นมากๆนะครับ คือเราเราจะไม่ก้าวก่ายแนวความคิดเขา แต่ว่าเราเอาแนวความคิดเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ก่อให้เกิดงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
สมมติว่าเราจะออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งให้เข้ากับคนคนหนึ่งโดยที่มีความเกี่ยวเนื่องกันน่ะ มันดูเป็นความสร้างสรรค์ศิลปะคอนเซปต์ทั้งหมดมันดูลงตัวมากกว่าที่จะทำอะไรเรื่อยเปื่อยโดยที่ไม่ได้ co กันใช่จริงๆมันง่ายมากทำแบบนั้นเช่นอ๋อก็ทำสักอย่างขึ้นมามีหน้าต่างมีประตูก็จบแล้วปะ แต่ถ้าเกิดมันสอดคล้องกันน่ะ มันจะเป็นอะไรที่ เหมือนในอีกร้อยปีมันก็ยังยังมีแนวความคิดที่ที่มีคุณค่าของมันอยู่อะ คนที่ควรไปดูอ่ะ ก็คือคนทั้งประเทศอ่ะความสร้างสรรค์มันส่งผลกับกับทุกแขนงอ่ะถนนหนทางการใช้ชีวิตถ้าทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกันมันจะลงตัวแล้วทุกอย่างจะรู้สึกว่าคุณภาพจริงๆกับความสร้างสรรค์มันไปกันได้ความคิดสร้างสรรค์เป็นความก้าวหน้าที่ที่คนทุกคนควรไปดู
มีความน่าสนใจตั้งแต่ชื่อและการทำงานร่วมกันในหลากหลายสาขาอาชีพเนี่ยมันเห็นได้น้อยมากนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเกิดลักษณะนี้งานลักษณะนี้ถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโลกเราหมุนไปเร็วมาก งานนี้จะแสดงออกมาถึงความหลากหลายที่ไม่ใช่แค่สถาปนิกไปเดินดูนะฮะแต่ว่าคนทั่วไป creator จิตรกร แม้แต่ชาวนาเนี่ยก็ก็สามารถไปไปร่วมชมแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากงานนี้ได้ครับ